สวัสดี Hello ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดถ้ำเสือนะครับ ฮะ ถ่ายก่อน นี่ ไปเดินเข้าไป อีกขั้นหนึ่งแล้ว นาย บ๊ายบายดิ เย้ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปถึงข้างบนอีกทีแล้วเดี๋ยวจะถ่ายค่อยถ่ายอีกทีหนึ่ง See you ครับ แล้วตอนนี้เราก็ ใกล้ถึงสถานที่สักการะบูชาที่วัดถ้ำเสือแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึง แล้ว ถึงยัง
ถึงแล้วเนี่ยองค์พระอยู่ข้างหลัง
ไปเดี๋ยวเราไป กราบไหว้เคารพบูชาก่อน ซิว แล้วตอนนี้นะครับ เราก็ได้ บูชาสักการะ หลวงพ่อ องค์ใหญ่เรียบร้อยแล้ว นะครับผมพูดคนเดียว วันนี้เรามาอยู่กับใครครับ เพชร ที่ไหน อ้าวเรียบร้อยร้อน ขอโทษยัง ไปเดี๋ยวทูบไปปักก่อนตอนนี้ คนเยอะมาก See you
가고 있어. 닳고 다른 시간이라도 담고 담을래 yeah.
สวัสดีครับ และตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่
น้ำพุร้อนหินดาด
<laughs> ให้พูดแล้วไม่พูดไม่ออกเสียงล่ะน้ำพุร้อนเลยนะอีกรอบหนึ่ง
น้ำพุร้อนหินดาด
ไปเดี๋ยวเราเดินกันไป
ไม่มาเลย
เอาพูดดังๆดิ
ไม่เคยมาเลย
<laughs>
ไม่เคยมาทางนี้เลยปกติไปแต่ทางสังขะ
เหรอ
อืม
ไป เดี๋ยวเราแล้วนี่คืออะไรทรงอะไรของกูเนี่ย ส่งหมอยแตก ไปเดี๋ยวเราไปถึงน้ำพุอีกทีแล้วถ่ายบรรยากาศให้ดู สวัสดีปีใหม่ นะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศเรื่อยๆวันนี้เราก็มาเที่ยวตามภาษา <laughs> พาเมียเที่ยว พาเมียเที่ยว ไป ลุย ครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศ สถานที่ น้ำพุ นะครับ เดี๋ยวลงไปทางล่างอีกทีหนึ่ง น้ำพุร้อนหินดาด โอเคสำลิงกุ้งไก่สำอะไรกุ้งกิงซี ครับและนี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศด้านล่างนะ ของน้ำพุร้อน
อันนี้มันร้อนกว่าอันนั้นอีก
ก็อันนี้อันร้อนไงเขาบอกอยู่ ลงไม่ได้พี่ใส่รองเท้าอยู่ เออ ไม่เอา ร้อนไหมครับ
ร้อนกว่านั้นอีก
เหรอ ในช่วงระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินทางไปปิล็อกนะครับก็แวะเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ นะครับ น้ำอุ่นแล้วด้านล่างหนูจะเป็นทางนู้น เป็นน้ำเย็นอันนี้เป็นน้ำอุ่น ยาวไปนู้นเลย นะฮะ บ๊ายบายดิ อุ่นมา
ร้อนเลยแหละอันนี้
<laughs> โอเค see you ตอนนี้เราก็ได้เอาตีนลงไป จุ่มกับน้ำเรียบร้อยแล้วจงจงเล็งจงเล็ง ไป ถ่ายรูปกัน บาย
อยากถ่ายรูปแล้ว
It's not in my mind. We gonna travel far away. 일상을 깔 고 나와 머릿속으로 공간 어디면 어때 get away. 엔진 올리고 가자 paradise. 먹고 놀자 party.
ไป หลังจากที่เราไป บ่อแล้วนะน้ำพุร้อนใช่ไหม แล้วเราก็ได้แวะมาที่ไหน
น้ำตกผาตาด
น้ำตกผาแต้ม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูน้ำตกผาตาด ต้อนรับปีใหม่กับวันหยุด สุดครูครู ซิว
ป้ายเฉย
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆน้ำตก
มันมีทางให้ขึ้นไปอีก
อีก 300 เมตร
เห็นไหมมีทางให้ขึ้นไปอีก
ไป โอ้ เดินระวังด้วยนะครับ บอกตัวเอง See you นี่แหละครับ
ชั้นที่สอง
ก็มีนักท่องเที่ยว มา
น้ำตกชั้นที่สอง
อันนี้น้ำตกชั้นที่สองเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนู้น สักกันหน่อย See you แล้วตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตก ชั้นที่3แล้วนะครับมองเห็นไหมเนี่ย
ไม่มีน้ำเลยน้ำน้อยมาก
มันเป็นช่วงแล้ง นะ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศวิวเล็กๆน้อยๆสักนิดนึงแล้วเราต้องเดินทางกันต่อ ไปปิล็อก ซิล
어디선가 들리는 이 노래를 흥 얼거리네. 추억을 만든 다음 같이 웃자. 아쉬운 마음 작별 인사. I'm in love with somebody you.
แล้วตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับนี
เปลี่ยน่ชุดแล้วด้วย
เย้ ดูบรรยากาศรอบๆเอ้า มีเตียงนะครับ เตียงที่เราจะไว้นอนพักกัน แล้วเดี๋ยว ค่อยออกไป ถ่ายบรรยากาศข้างนอก บอกได้คำเดียวว่า เมื่อย
เจ็บตูดที่สุดในโลก
399 โค้งใช่ไหม ไปแล้ว
เปลี่ยนเสื้อด้วย
เดี๋ยวครับพี่ไปแล้วเดี๋ยวขอนอนพักก่อน ครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อะไร
ไม่รู้
อ้าว
<laughs> ก็เขาให้เขียนเนี่ย
เขียนว่าอะไร
เขียนว่าพี่ดน เขียนว่า เพชรรักพี่ดน อันนี้ก็พี่ดนกับน้องน้ำเพชร
ไงโจ ร้องดังที่สุดในโลก โอเค นี่ก็เป็นที่ เมนหลักๆนะ ไปเดี๋ยวให้เขาไปดูแผ่นป้าย
하루에도 가늠할 수 없어. 오르락 내리락 하는 내 기분 괜찮아 보여 not okay. 목적지가 어디야 not okay. Want it answer it's not in my mind. We're gonna travel far away. 일상을 깔고 나와 머릿속으로 붕덩 어디면 어때 get away. 엔진 올리고 가자 paradise.
ต่อครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เขต
เขตมิตรภาพไทยเมียนมา
มิตรภาพไทยเมียนมาเราจะลงไปข้างล่างไหม หรือเอาแค่นี้พอ
ไม่ลงอ่ะลื่น
มันลื่นนะเพราะทางมันชันมากเลย แต่ให้ดูเดี๋ยวแต่กลับกล้องให้ดู บรรยากาศทางนู้น สวยอยู่นะครับ แต่ที่สวยกว่าคือแฟนโอเค <laughs> นี่นะครับ บรรยากาศ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ มันมีเขาเรียกอะไรนะ หมอกหรืออะไรสักอย่างหรือเมฆเนี่ย นะ ตรงนั้นมีเจดีย์เล็กๆน้อยหนึ่ง ก็บรรยากาศดีมาก แจ่ม โอเคเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อบาย
엔진 올리고 가자 paradise. 먹고 놀자 party. Cherry 감귤 beach watermelon mango.
ครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่อีกจุดหนึ่งของ เนี่ยป้ายประชาสัมพันธ์
อะไรตรงนี้เขาบอกว่าเนินเสาธง
ตอนนี้เขาเรียกเนินเสาธงนะครับเพิ่งจะรู้เมื่อกี้
ที่เขาบอก
<laughs> ป่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบน ว่าวิวข้างบนจะเป็นยังไง ซิล
추억을 만든 다음 같이 웃자.
และนี่ก็เป็น สภาพบรรยากาศ ด้านบนนะครับ มีเสาธง ไทยพม่า เมียนมา สวย แต่ก็ เรียกได้หนึ่งหอบ นะครับ
ที่ถ่ายรูปย้อนแสงตรงนี้
เอาอีกแล้วจะถ่ายรูปอีกแล้วโอเค ไป
가자 paradise.
นี่ก็เป็น ภาพบรรยากาศ ของ ด้านบนนะครับ
นั่นอะเห็นถนนไหม
เห็น
สวยเนาะ
สวย ชอบ ไปเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันได้แล้ว บ๊ายบาย และตอนนี้เราอยู่ที่
เนินช้างศึก
เนินช้างศึก มารอดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ นี่บรรยากาศด้านหลังนะฮะ ขาผมยืนไม่อยู่นะครับ ขาสั่น ไปเดี๋ยวเราถ่ายภาพ วิวสักแป๊บนี่ก็เป็นภาพ บรรยากาศ พระอาทิตย์ ส่องแสง พร้อมกับหมอก ยามเย็นนะครับ นั่งรถขึ้นมา หัวเย็นมาก โอเค
บาทรองเท้าตั้งหลายจุด
ก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณแฟนก่อน เก็บภาพสวยๆเย้ยลากันไป นี่สิมีดีฮาเนี่ย
ก็มันไม่เป็นอ่ะ
โอ้นั่นปลาต้องโกนะ
อย่างนี้ก็ได้
บาย
잔이라도 담고 담을래 yeah. 무거워지는 하늘만큼 더러워 어릴 적 꿈꿨던 그림 그리듯 이 밤은 마치 영원할 것 같은데 내가 It's time to gonna travel far away. 일상을 깨고 나와 물속으로 붕 어디면 어때 get away. 엔진 올리고 가자 paradise. 먹고 놀자 party.
อันนี้ก็คือบรรยากาศยามเย็นนะครับ
หลังจากที่เราลงมาจากเขาแล้ว
หลังจากที่ลงมาจากเขาแล้วบรรยากาศยามเย็นก็ สวย เป็นธรรมชาติปกติพร้อมกันด้วยไอ้ด่างลายขาวด้วย นะครับ
อะไร
<laughs> ไป
เหมือนคนเยอะเลยนะ
น่าจะมีถนนคนเดินละมั้ง ไป เริ่มต้นกับอีกวันใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางขึ้นไปวัดอะไรนะ
วัดพระธาตุเหมืองปิล็อก
วัดพระธาตุเหมืองปิล็อก
Yes
แล้วก็จะเดินทาง
ไปที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่น
ใหญ่ ไป เจอกัน
We gonna travel far away. 일상을 깨고 나와 물속으로 붕 어디면 어때 get away.
นี่เราอยู่ที่วัดอะไรครับ พระธาตุเหมืองปิล็อก โอ้โห อร่อย โอเค เดี๋ยวขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศบนอีกสักนิด แล้วเราก็ขึ้นมาถึงบน
พระธาตุเมืองปิล็อก
พระธาตุเหมืองปิล็อก ภาพจากมุมด้านล่าง มุมด้านบนลงไปด้านล่าง ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมา ไม่มากก็น้อย นะครับผม ไม่มากไม่น้อยสิ โอเค เดี๋ยวเราจะสำรวจ เดินดูก่อนว่ามุมไหน
นี่เหมือนเจดีย์ที่พม่าเลยเนาะที่เป็นมีพระไอ้นั่นอะประจำวันเกิดอะ
เหมาะกับการ ที่ตั้งไม่ธงทิศอะ
เออ
ก็น่าจะจำลองหรือว่าสร้างคล้ายๆแหละ
ก็เป็นแบบพม่าไง เหมือนที่เราไปเที่ยวพม่า
โอเค เดี๋ยวหามุม ถ่ายรูปสวยๆก่อน
It's not in my mind. We gonna travel far away. 일상을 깔고 나와 물속으로 붕 어디면 어때 get away. 엔진 올리고 가자 paradise. 먹고 놀자 party.
ไป ตอนนี้เราได้แวะมาที่
น้ำตกจ๊อกกระดิ่นไง
เหรอ
ทางขึ้นโคตรน่ากลัว
<laughs> ทางขึ้นทางเข้าน่ากลัว จ๊อกกระดิ่งนี่มีความหมายอะไรไหม
ก็เมื่อกี้ไปอ่านมาเขาบอกว่าจ๊อกกระดิ่งมันเพี้ยนมาจากคำว่าก๊อกกระดาน
เกาะกระดาน
เออ
เหรอ
มันแปลว่าน้ำตก มันแปลว่าน้ำที่ไหลผ่านซอกหิน
อือฮึ
แล้วเขาบอกว่าคนที่มาที่เนี่ยถ้าไปเล่นน้ำใช่ไหมก็จะเหมือนอาบน้ำแร่ไปในตัวเพราะว่าสายน้ำที่ไหลผ่านลงมามันผ่านเหมืองแร่ที่อยู่ข้างบนตอนที่เราไปเที่ยวเมื่อกี้
ไปเดี๋ยวถึงสถานที่เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้ระหว่างทางนี้ขอเดินก่อน ปวดขามาก ขาลอย <laughs> นี่แฟนสวยมากครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้มาถึง น้ำตกจ๊อกกระดิ่งนี่ครับ บรรยากาศนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราจะไปดูเดินไปถ่ายตรง ใกล้ๆตาน้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่เพราะว่าน้ำไม่ใส
ไป
어디선가 들리는 이 노래 흥얼거리네. 추억을 만든 다음 같이 웃자. 아쉬움
และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ น้ำเย็นมากครับ ว้าวเวิร์ก นี่เขาเรียกอะไรนะน้ำตกลืมชื่อว่ะเมื่อกี้
น้ำตกจ๊อกกระดิ่ง
ตกจ๊อกกระดิ่ง
จ๊อกกระดิ่งไม่ใช่จ๊อกกระดิ่ง
เย็นปะ เย็นโด ไป ถ่ายรูปคู่กัน See you
Cherry got your bitch watermelon mango. Paris, Hong Kong, Tokyo, Singapore and New York.
แล้วก็นี่ค่ะ น้ำตกนะคะ
ปลาต่อตีนครับ
มันไม่เห็นโดนเลย
อุบัติเหตุเล็กน้อยครับ
แต่ว่าพี่เป็นหนู
ไป กลับนะ กลับยัง นี่สภาพบรรยากาศนะครับ
โอ้ยดูขาดิ เป็นรอยขีด
<laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับเราจะไปไหนกันต่อค่อยว่ากันอีกที See you.
We're gonna travel far away. 일상을 깔고 나와 물속으로 붕덩. 어디면 어때 get away. 엔진 올리고 가자 paradise. 먹고 놀자 party. Cherry 감귤 beach, watermelon mango. Paris, London, Tokyo, LA, Singapore and New.